โตปุปปาตนะมะการังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตาวิกิตาจิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเตจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาจละทลวิสเมยขะคันธปนาคัง เตตันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสุนันตุธัมมัสสวนการโรยัมปตันตัง ธัมมัสสวนการโรยัมปตันตาธัมมัสสวนการโรยัมปตันตัง ข้าแต่พระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณบิดามารดาครูปัชฌาอาจารย์ <coughs> ตลอดเทวดาอารักษ์ทั้งหลายทั้งปวงในแสนโกฏจักรวาล วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญของชาติเป็นวันสำคัญของพระศาสนา และเป็นวันสำคัญของโลก เนื่องด้วยพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ประสูติตรัส เอาแต่ละพ่อใหญ่ อ่าญาติโยมลูกบ้านนี้ก็สิครูบาอาจารย์เป็นลูกเด้อ เออมอบให้มหา สมใจมหาพงพันธ์ ต้องครูบาอาจารย์เป็นผู้จัดเด้อ ดอกไม้ที่อยู่หม่องใดครูบาอาจารย์ที่นางแบบใด
แบตหมดเลย
เอานิมนต์ เอาคณาจารย์ไปไหนเนาะเป็นคณาจารย์ ผู้กอบ ผู้โจ ผู้กอดผู้นะ เป็นต้น
ผู้ผู้ก๊อตหันหน้ามันพี่นะครับ
เฮ้ย เอาออกแม่หมวก ทำท่าที่ดีดีดี มันออกตัวลูก ออกเนี่ยเป็นยังไง อานิมนต์ท่านอาจารย์โอ้ยเป็นบุญหน่อยท่านอาจารย์ไว้ละมาเบิ่งน้ำมัน แค่นี่ละละ ไว้ไว้ไว้ละจนวันหลังมันบ่ทันเป็นได้สิบอกไป เนาะ เอาไปยกให้มัน เอาเบิ่งละ อ่าผู้แข็งแรงแข็งแรงละอานิมนต์มอบให้เด้อ
ไปเปลี่ยนผ้ามาใหม่เด้อมันถ่ายออกทั่วโลกเด้อครับผมเราเจ้าสิตำหนิ
เอาสำหรับขบวนเด้อ
มันมันถ่ายบ่ได้เด้ออาจารย์ถ่ายบ่ได้คันมีเจ้าอยู่นี่
นะสำหรับขบวนก็พระคุณเจ้านำหน้านะครับเอาพุ่มดอกไม้ให้พระคุณเจ้าบนถือแต่เด้อมันจะ
แม่น
มันจะงามเด้อ พุ่มดอกไม้แล้วก็ จะไปเป็นชัดเด้อชัดเด้อครูบาอาจารย์เฮาอุ้มเราเด้อคนไหนเด้อ
อย่าแต่งตัวแนวนี้มาแม่ผมว่าลูกเพิ่นสิถ่ายออกทั่วโลกเด้อ
พอเจ้าภาพเพิ่นน้อมถวายผลแห้งเลยล่ะเต็มจิตเต็มใจแล้วบุญกุศลนอกเพื่อสะดวกเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ก็อุ้มอุ้มดอกไม้เด้อญาติโยมก็เอาถวายครูบาอาจารย์ไปเด้อเพื่อจะได้เป็นแถว
แม่น
น่ะเป็นขบวนของพระสงฆ์ ผู้ถือพานพุ่มดอกไม้แล้วก็อุ้มฉัตร จากนั้นก็ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะก็ตั้งแถวเดินแล้วก็คุณแม่ชีผู้นุ่งขาวปฏิบัติธรรม จากนั้นก็เป็นญาติเป็นโยมเด้อ ก่อนก็ตั้งแถวที่ หน้าหน้า หน้าซุ้มประตูโค้ง พร้อม
ครับกำลังรอความพร้อมนะครับที่จะได้ยกนะครับพุทธรูปนาคปรกนะครับ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสุตตะสุทธิธรรมนะครับ วัดป่าประชาสามัคคีนะครับ อำเภอโพนสวรรค์นะครับถวายมาที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็ได้จะได้อัญเชิญนะครับไปประดิษฐาน โน้นนะครับตรงอนุสรณ์สถานถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อนะครับ พระเจ้าหน้าที่นะครับมาช่วยกัน นะครับเตรียมนะครับ โอ้เป็นขั้นตอนที่ยากนะครับ ขออนุญาตย้ายมุมเนี่ยดอกมัน เออเอ้าดีส้นกันก็โคตรสุกได้บานนี่ นี่นะครับ เคนนะครับ แต่ว่าอยู่บนโน้นนะครับตัวที่จะใช้ยกนะครับเนี่ย
อ้าวฟังจะหน่อยเด้อ
นี่นะครับกำลังจะเคลื่อนลงมานะครับ
ส่วน องค์พระ กับเคนพอดีไปตามถนนพุ่น แต่ถ้าเฮาเนี่ยเดินตามถนน
เด้อนะครับ
ออกไปหน้าวัด เข้าใจเนาะ ผู้ที่ไปกับองค์พระก็คือไป
หายไปตัว
เลี้ยวซ้ายพูนปากบ้านที่เบิกพุ่น
ตัวนี้เบิดแล้วแต่ว่าตัวหนึงมันได้เบิด มันเบิดแบต
เพราะว่าประตูเฮาวัดได้เปิดละ
เอาตอนพอลงพอลงเท่าไหร่
เนาะวัดมาตั้ง
คงไม่ใช่เรื่องขั้นตอนง่ายนะครับ ตอนเที่ยวลงนี่ก็
ฮัลโหลโลโล
ตั้งแต่ ตอนนี้คณะช่างนะครับกำลัง หาวิธีที่จะ ยกพระพุทธรูปขึ้นนะครับแต่ว่าด้วยเป็นพระพุทธรูปหินนะครับ หิน แท้นะครับหินแกะสลักนะครับก็เลยหนักพอสมควรนะครับ กำลังว่าจะลัดตรงไหนนะครับ ครั้งก่อนนี่เสียนบินไปเลยนะครับพญานาคนะครับ ครั้งก่อนนะครับ นะครับหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ หัวหน้าคณะช่างวัดบ้านเกาบอนะครับรองเจ้าวาดวัดบ้านเกาบอนะครับกำลัง ดูแลความเรียบร้อยนะครับ อาจารย์มหากอตนะครับนี่ทีมงานช่างนะครับ
ชยโสจังหวัดหนึ่งแล้วกัน
ตอนนี้ต้องการพละกำลังเรี่ยวแรงของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับโดยเฉพาะคณะช่างนะครับเพื่อจะได้ หาวิธีนะครับ ยกขึ้นด้วยความปลอดภัยนะครับ โอ้ ไม่ใช่ง่ายๆเด้อนะครับ
ผู้ชายรู้นะครับเป็น ท่านเป็น ท่านหลายอยู่
ถอดผ้าแล้วนะครับหลวงปู่นะครับ เพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับ โอ้ คงจะไม่เสร็จง่ายๆเด้อนะครับ ในช่วงที่ครูบาอาจารย์กำลังทำงานก็ขออนุญาตถ่าย บริเวณรอบๆนะครับครูบาอาจารย์ที่มารอ ร่วมงานอัญเชิญนะครับพุทธรูปนาคปรกนะครับ ไปประดิษฐานที่อนุสรณ์สถานถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ในช่วงที่รอครูบาอาจารย์ท่านจัดเตรียมนะครับก็มาถ่ายภาพ อยู่ด้านนอกนี้ก่อนนะครับ เด้อนะครับครูบาอาจารย์นะครับกำลังยกฉัตรนะครับ ฉัตรแต่ละต้นละต้นนะครับที่ญาติโยมนะครับและครูบาอาจารย์นะครับถวายมานะครับ
ไว้ในเทศคน ไม่ง่ายจะก่อนหลังเทศนะครับ เอาฟังหน้าแต่ฉันจะย่านเด้อมันเลี้ยงโสล่ะ
นี่ก็เป็นญาติโยมนะครับแม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับรออยู่ด้านนี้นะครับ
เทวดาทั้งแสนโกฏจักรวาลเด้อ โมทนาสาธุพระองค์ด้วยกันทั้งหมดเด้
ส้นกันไหม
อ อัญเชิญพระ พุทธ นาคปก มงคล
กำลังวัดระยะอยู่นะครับคงจะไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพราะว่าตอน ในช่วงที่นำลงนะครับ ใช้เวลานานเหลือเกินนะครับขนาดนั้นยัง นะครับเพราะว่าช่วงล่างจะหนักนะครับ กำลังปรึกษากันอยู่นะครับ
โลโลโล
เจ้าของเจน
ครูบาอาจารย์แจ้งให้ทราบเด้อ เรา เดินตรงออกไปหน้าประตูเลยครับส่วนรถจะเลี้ยวซ้าย ครับแล้วเราก็จะถอยที่ด้านหน้า ถอยที่ด้าน ด้านหน้าหน้าวัดหรือถนนหลวง